สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับ teacher กมลรัตน์กันนะคะ วันนี้ teacher จะพาเด็กๆไปเรียนวิชาวิทยาศาสตร์นั่นเองค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนนั้น เรามาลับสมองกันก่อนนะคะเด็กๆ ในข้อที่หนึ่งนะคะ ให้เด็กๆจับคู่ภาพกับเงาสัตว์ให้ถูกต้องค่ะ ต่อไปในข้อที่สองนะคะ ให้เด็กๆจับคู่ภาพกับเงาผลไม้ให้ถูกต้องค่ะ เด็กๆต้องสังเกตรูปภาพให้ดีๆนะคะ รูปภาพบางรูปอาจมีลักษณะคล้ายๆกันนะคะ อ่ะคนไหนที่ตอบได้แล้วให้เด็กๆเก็บคำตอบเอาไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเฉลยพร้อมๆกันท้ายคลิปโอเคนะคะ สำหรับในคาบเรียนนี้ เราก็จะมาเรียนในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกันนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เปิดมาในหน้าที่ สิบสาม เลยค่ะ สำหรับเนื้อเรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็คือ แสงและเงาค่ะเด็กๆ เด็กๆทราบหรือไม่ว่า แสงเกิดขึ้นได้อย่างไร การเกิดแสงนะคะ สามารถจำแนกได้เป็นสองประเภทค่ะ หนึ่ง แสงที่เกิดจากธรรมชาติค่ะ เช่น แสงจากดวงอาทิตย์ หรือว่าแสงที่เกิดจากสัตว์บางชนิดค่ะ นั่นก็คือหิ่งห้อยนะคะเด็กๆ สอง แสงที่มนุษย์ประดิษฐ์ขึ้นค่ะ เช่น แสงจากไฟฉาย หรือว่าจะเป็นแสงจากเทียนไขค่ะเด็กๆ teacher จะยกตัวอย่างให้เด็กๆได้ดูกันนะคะ เดี๋ยวเด็กๆลองสังเกตดูนะคะ teacher จะนำแสงไฟฉายนะคะ จากโทรศัพท์ อ่า แต่ถ้าใครมีไฟฉายก็สามารถนำมาส่องไปที่กำแพงได้เลยนะคะ เดี๋ยว teacher จะนำแสงไฟฉายนะคะ ส่องไปที่กำแพง อ่า เด็กๆลองสังเกตดูสิคะ จะเห็นอะไรเอ่ย อ่า เราก็จะเห็นแสงสีขาวๆใช่ไหมคะ แต่ถ้า teacher นำแสงไฟฉายเข้าไปใกล้กำแพงล่ะคะ เด็กๆเห็นเป็นอะไรคะ อ่า เด็กๆก็จะเห็นแสงไฟฉายกลมๆใช่ไหมคะ และมีขนาดที่เล็กลงนะคะเด็กๆ ถ้า teacher นำแสงไฟฉายออกจากกำแพงล่ะคะ มันก็จะกลายเป็นวงกลมใหญ่ๆเลยใช่ไหมคะ อ่า ใช่แล้วค่ะเด็กๆ ถ้าเราเอาเข้าไปใกล้กำแพง แสงก็จะมีขนาดที่เล็กลง เราสามารถหยิบจับได้ไหมคะ อ่า ไม่ได้ใช่ไหมคะ แต่เราสามารถเล่นกับแสงไฟฉายได้นะคะ ต่อไปนะคะ teacher ก็จะนำแสงไฟฉายมาส่องที่วัตถุ เด็กๆเห็นอะไรไหมคะ ที่สีดำๆที่เด็กๆเห็นนะคะ คือเงาค่ะ ถ้าเรานำแสงไฟฉายมาส่องที่วัตถุในที่มืด เด็กๆก็จะเห็นเป็นเงาของวัตถุนั้นๆค่ะ เงาที่เด็กๆเห็นนั้นเป็นเงาของปากกานะคะ ค่ะ ต่อไป teacher จะลองเปลี่ยนเป็นวัตถุชิ้นอื่นๆนะคะ ดูสิคะว่าจะเกิดเงาเหมือนที่เกิดกับเงาของปากกาได้หรือไม่ นี่ค่ะ ที่เด็กๆเห็นอยู่นะคะ เป็นของเล่นรูปหัวใจนะคะ เด็กๆลองสังเกตดูสิคะ เกิดเงาไหมคะ อ่า เกิดเงาเหมือนกันเลยใช่ไหมคะ เป็นเงารูปหัวใจ ซึ่งมีลักษณะรูปร่างเหมือนกับของจริงเลยค่ะเด็กๆ แต่จะมีขนาดที่ใหญ่กว่านะคะ อ่า ต่อไป เด็กๆเห็นอะไรไหมเอ่ย นกนั่นเองค่ะ เด็กๆลองทายสิคะว่าที่ teacher ทำให้มันเกิดเงา มันเกิดเงาจากอะไรคะ อ่า เกิดเงาจากมือถือนั่นเองค่ะ เราสามารถนำมือนะคะ เป็นรูปร่างต่างๆ และทำให้เกิดเงาแบบนี้ได้นะคะ ต่อไปนะคะ เราก็สามารถทำให้เกิดเป็นรูปสัตว์ต่างๆ หรือว่าทำเป็นลวดลายอย่างอื่นได้นะคะ ซึ่งเราสามารถทำได้เองเลยค่ะ โดยที่เราใช้มือทำได้เลยนะคะ เงาที่เด็กๆเห็นนะคะ ก็เกิดจากแสงไปกระทบกับตัวกลางทึบแสงค่ะ เช่น ผนังคอนกรีต หรืออาจจะเป็นกระดาษแข็งหนาๆ ทำให้เด็กๆเห็นวัตถุต่างๆ เป็นรูปร่างที่เหมือนกับวัตถุนั้นๆเลยค่ะ เด็กๆสามารถไปเล่นแสงไฟฉายที่บ้านได้นะคะ แต่เรามีข้อควรระมัดระวังค่ะ เราไม่ควรนำแสงไฟฉายส่องเข้าไปที่ตาตัวเองนะคะ ไม่งั้นจะเกิดอันตรายต่อดวงตาค่ะ และที่สำคัญ teacher ขอแนะนำนะคะ ถ้าเด็กๆอยากเล่นเงา เด็กๆจะต้องเล่นเงาในสถานที่มืดๆ เพราะจะทำให้เด็กๆเห็นเงาที่ชัดเจนค่ะ อ่า ต่อไปค่ะเด็กๆ teacher ก็มีแบบฝึกหัดให้เด็กๆได้ทำกันนะคะ เด็กๆเปิดมาในหน้าที่ สิบสาม เลยค่ะ อ่า เด็กๆดูที่โจทย์นะคะ คำสั่งเขาบอกว่าให้เด็กๆสังเกตภาพและเขียนเครื่องหมายถูกในวงกลมของภาพเงาที่ถูกต้อง อีกรอบนะคะ ให้เด็กๆสังเกตภาพและเขียนเครื่องหมายถูกในวงกลมของภาพเงาที่ถูกต้องค่ะ ต่อไปเรามาเฉลยลับสมองกันนะคะ ในข้อที่หนึ่งนะคะ ให้เด็กๆจับคู่ภาพกับเงาสัตว์ให้ถูกต้องอ่าเด็กๆสังเกตดูให้ดีๆนะคะ เงาบางรูปอาจจะมีความคล้ายคลึงกันนะคะ เจอคู่ของเขาหรือยังเอ่ย เจอหรือยังนะอ่าถูกต้องค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไปค่ะ ในข้อที่สองนะคะ ให้เด็กๆจับคู่ภาพกับเงาผลไม้ให้ถูกต้องค่ะ เด็กๆต้องสังเกตรูปภาพให้ดีๆนะคะ รูปภาพบางรูป เงาบางเงาอาจจะมีความคล้ายคลึงกันนะคะ เอ๊ะ เด็กๆเจอคู่เขาหรือยังนะ มีคนไหนเจอแล้วบ้างไหมเอ่ย อ่า ถูกต้องค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ ทีเชอร์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเด็กๆ ไว้พบกันใหม่ในคาบเรียนหน้า บ๊ายบายค่ะ